สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 136 ถึงตอนที่ 137 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงทุกท่านที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือช่องทางธนาคารรวมไปถึงผู้ที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า พาเปิดมาที่เวยซู่ยานนะครับ ที่กำลังนั่งพูดคุยอยู่กับสาวใช้ของตัวเอง สาวใช้นั้นได้พูดขึ้นในทันทีว่า ท่านแม่ทัพคะ ตอนนี้คนของเราถึงเมืองถังซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวยซู่ยานพยักหน้าและตอบกลับไปอย่างไม่แยแส เขาพูดขึ้นในทันทีว่า นั่นเป็นแค่พิธีรีตองเท่านั้นพวกเราก็แค่ต้องรอดูเหตุการณ์ต่อจากนี้ การที่ส่งคนทั้งหลายรวมไปถึงเหล่าผู้ฝึกยุทธไปยังจินถิงซานนะ มันไม่ต่างอะไรจากการที่ส่งพวกเขาไปสู่ความตายหรอกนะ ถ้าหากนางอยากที่จะลองเอาไข่ไปกระทบกับหิน ก็ปล่อยให้นางทำไปซะเถอะ ใช่ค่ะ ท่านแม่ทัพพูดถูกแล้ว แต่ถึงแบบนั้นยังไงซะ นางก็ยังคงเป็นที่โปรดปรานอยู่ พวกเราคงจะขัดขวางอะไรนางไม่ได้ เหวยซู่ยานนะครับ ตอบไป อย่างไม่สบอารมณ์ ข้าอยากจะรู้จริงๆว่านางจะเป็นที่โปรดปรานได้นานสักแค่ไหน ลูกน้องของนางอย่างเฉินซู่หนึ่งในสามเทพมือธนูของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ได้เสียชีวิต ไปที่แม่น้ำสวรรค์ นางคิดว่าจะปกปิดเรื่องนี้จากข้าได้เหรอ ไร้สาระ ตัวข้านั้นรู้ดีทุกอย่าง เฮ้ ท่านเฉินซูคนนั้นตายแล้วอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วก็เหมาะสม คนยิงพยองและคิดว่ายิงธนูเพียงไม่กี่ดอกจะแก้ไขปัญหาอะไรได้นะ สมควรแล้วที่มันจะตายซะ ถ้าหากท่านแม่ทัพคิดว่ามันดี นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ในตอนนี้คนในพระราชวังไม่รู้เรื่อง ส่งใครสักคนไปปล่อยข่าวเรื่องนี้ไหมคะ เหวยซูหยานก็ได้พยักหน้า จัดการเลย ค่ะ รับทราบแล้ว สาวใช้คนนั้นที่ลังเลไปชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยปากพูดต่อมาในทันทีแต่ข้าอยากรู้จริงๆว่าเฉินซูผู้ที่มีพลังร่างอวตาร โลกุตระกายดอกบัวหกกลีบ แถมยังเป็นสุดยอดมือธนูที่ไม่เคยพลาดเป้า เขาคนนั้นถูกฆ่าด้วยฝีมือใครกันแน่ เหวยซูหยานส่ายหัวก่อนที่จะตอบไป ข้าก็เคยนึกถึงสาเหตุการตายเหมือนกัน แต่อนิจจา หลักฐานที่เรามีในแม่น้ำสวรรค์นั้นมันน้อยเกินไป การใช้สุดยอดคาถาเวทมนต์ก็เป็นเหมือนการทำลายหลักฐานนั่นแหละไม่มีทางที่พวกเราจะไปสืบอะไรได้ แต่ถึงแบบนั้นคนที่ทำแบบนั้นจัดการกับ สุดยอดมือธนูแบบมันได้นะ จะต้องเป็นยอดฝีมือไม่ผิดแน่ ข้าได้แต่หวังว่าคนคนนั้นคงจะไม่ใช่ศัตรูของข้าเลยนะ เฮ้ ท่านแม่ทัพเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ของจักรวรรดิผู้มีกำลังพลมากมายอยู่ในมือ ไหนเลยต้องกล้า ไฉนเลย ใครจะกล้าเป็นศัตรูกับท่าน สาวใช้พูดออกมาอย่างแยบยล น่าเสียดายที่คำเยินยอนี้นะครับ ใช้ไม่ได้ผลกับเวยสู้หยาน ก่อนที่ตัวเขาจะมาเป็นแม่ทัพใหญ่ <coughs> เวยสู้หยานนั้นได้ฟังคำเยินยอมาแล้วทุกประเทศ หัวเขานั้นก็ได้ตอบกลับไปเบาๆ เฮ้อ เจ้าพวกจินจิงซานน่ะ มันแข็งแกร่งมาก ข้าคงจะดูถูกเจ้าพวกนั้นไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เฮ้ ท่านแม่ทัพจินถิงซานเคยส่งคำร้องขอมาให้ท่านรับผิดชอบ เห็นได้ชัดเลยว่าพวกนั้นกำลังลำบากใจอยู่ ในบรรดาศิษย์และสาวกทั้งหมดของจินถิงซานน่ะ สาวกคนแรกอย่าง ยู่เฉิงไห่เป็นถึงเจ้าสำนักทางใต้ พลังวรยุทธ์ของเขาแข็งแกร่งจนมิอาจที่จะยังถึง ทำไมพวกเราไม่ยอมร่วมมือกับสำนักทางใต้ดูล่ะคะ สาวใช้พูดออกมาเบาๆ เขานะครับเวยสู้ยานที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่ได้โกรธแต่อย่างใด เฮ้อ เส้นทางแห่งคุณธรรมกับเส้นทางของพวกปีศาจนะไม่มีวันที่จะลงรอยกันได้เลย อย่าพูดเรื่องนี้อีกล่ะ ข้าเข้าใจแล้ว ในตอนนี้นะครับ คนของเวยสู้ยานและชาวยุทธชุดแดงทั้งหมดได้มารวมตัวกันที่เมืองถังซี นายท่าน เมืองถังซีนั้นอยู่ไม่ไกลจากภูเขาจินถิงซาน พวกเราจะต้องไปถึงที่นั่นภายในวันนี้แน่ ทหารคนหนึ่งพูดขึ้นกับชาวยุทธชุดแดง ไม่ต้องรีบร้อน ผู้ฝึกยุทธชุดแดงได้โบกมือห้ามไว้เขาเดินไปรอบๆเมืองถังซีก่อนที่จะตรวจสอบบางสิ่งบางอย่าง ระหว่างนั้นนะครับ ระหว่างทางจากเมืองถังซีไปถึงจินถิงซานนั้น มันบดบังและเต็มไปด้วยผืนป่าหนาทึบ ส่วนทางที่เหลือก็เป็นแค่พื้นที่เพาะปลูกอันอุดมสมบูรณ์ของชาวถังซีเท่านั้น พวกเราจะเดินทางไปยังจินถิงซานเมื่อแสงแรกของวันพรุ่งนี้เริ่มขึ้น ชาวยุทธชุดแดงคนหนึ่งได้พูดขึ้น รับทราบ เมื่อพูดจบนะครับ ผู้ฝึกยุทธชุดแดงก็หันไปพูดกับผู้ฝึกยุทธชุดแดงคนอื่นๆ พวกเขามีประมาณทั้งหมด 30 คนในตอนนี้กำลังยืนรวมตัวกันอยู่เป็น3แถว มีทหารม้ากว่า 3,000 นายที่ยืนเรียงรายอยู่เบื้องหลังเหล่าชาวยุทธ และเหล่าชาวยุทธชุดแดงทั้ง 30 คนนั้นไม่ได้เดินเข้าเมืองแต่อย่างใด พวกเขาทั้งหมดนะครับเดินไปตามทางแทนทหาร 3,000 คนนั้นได้แต่รู้สึกสงสัยในการกระทำของคนเหล่านี้ <coughs> เมื่อชาวยุทธชุดแดงเริ่มก้าวเดินนะครับ ในตอนนั้นเท้าของพวกเขาก็ได้ลอยสูงขึ้นจากพื้น มันดูเหมือนกับวิญญาณที่ล่องลอยอยู่บนพื้น พื้นที่เพาะปลูกไม่มีผิด ภาพเหล่านั้นทำให้พวกเขานะครับสั่นไปถึง ขั้วกระดูก ในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธชุดแดงทั้งหมดก็ได้ปล่อยพลังออกมาจากร่างกายทำให้เห็นฝูงชนนั้นนะครับ ราวกับว่าเห็นสัตว์ร้ายที่ปรากฏขึ้นเหล่าสรรพสัตว์นั้นต่างก็หลบหนีไปซ่อนตัว เมื่อผู้ฝึกยุทธชุดแดงเริ่มเปลี่ยนท่าทางในตอนนั้นเองผู้ฝึกยุทธทั้ง3แถวก็ได้ล้อมรวมกันเป็นครึ่งวงกลม มันตั้งกายกลและ เมื่อตั้งค่ายกลเสร็จพวกเขาก็เดินไปทางภูเขาจินถิงซานต่อเพียงแค่พริบตาเดียวผู้ฝึกยุทธทั้ง30คนนั้นก็ได้หายไป ทหารไม้ 3,000 นายได้แต่จ้องมองหน้ากันเองหีมันเกิดอะไรขึ้น และแล้วนะครับเวลาก็ตัดมาในเที่ยงคืนของคืนวันนั้นลมกระโชกแรงเสียงครวญครางเสียงไฟปะทุขึ้น ที่จินจิงซานเสียงดังที่เกิดขึ้นนั้นมันได้ดังไปตลอดทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นมีผู้ฝึกยุทธ30คนนะครับชาวยุทธชุดแดงได้ปรากฏขึ้นนอกค่ายพักแรมทหารทั้งหมดนั้นถูกทิ้งเอาไว้ได้แต่รอคอยการมาของพวกเขาตลอดทั้งคืน นายท่าน ชายคนนั้นไม่รอช้านะครับพูดขึ้นอย่างเยือกเย็นเอาล่ะไปกันได้แล้ว ที่ศาลาจินถิงซานนะภาพตัดมาที่ยังศาลาจินถิงซานนะครับบัดนี้ลู่โจเหลือบมองความคืบหน้าในการเปิดกล่องแถบ เปิดกล่องลึกลับที่แถบเมนูภารกิจในตอนนี้เห็นได้แล้วว่า4/6นั้นถ้าเขาไม่เข้าใจผิดเหมือนกับที่หมิงซื่ออินพูดไว้อาวุธที่มีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนั้นเท่ากับว่าขาดเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นถ้าหากลู่โจคาดการไว้ไม่ผิดอาวุธที่ขาดอยู่ก็จะต้องเป็นดาบนินโลหิตของศิษย์คนแรกของเขานั่นเองส่วนอาวุธอีกชิ้นหนึ่งก็คือห่วงแห่งรักที่อยู่กับตัวเขาเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับเขาจึงได้ปิดเมนูภารกิจก่อนที่จะลุกขึ้นยืน หยวนเอ๋อรีบมาจากด้านหลังและพูดขึ้นเอ๋ท่านอาจารย์เรียกศิษย์อย่างนั้นเหรอมีข่าวใหม่จากเจียงอาเฉียนไหมไม่มีค่ะ บางทีเจ้านั่นอาจจะยุ่งอยู่กับการหาดาบคีตะมังกรสินะ ในที่สุดลู่โจนะครับหลังจากลุกขึ้นยืนเสร็จเขาก็ได้เดินลงบันไดมาหยวนเหอเห็นแบบนั้นก็รีบไปช่วยพยุงร่างของลู่โจในทันทีในตอนนั้นมีผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งนะครับได้รีบวิ่งมาในห้องโถง ท่านปรมาจารย์มีใครบางคนจากพระราชวังมาขอพบท่านค่ะ ใครกันลู่โจพูดออกมาหยวนเอ๋อได้พูดไป ถ้าหากให้ทุกคนเข้าพบกับท่านอาจารย์ได้ท่านอาจารย์ของข้าไม่ต้องเหนื่อยตายเลยอย่างนั้นเหรอผู้ฝึกยุทธหญิงคนนั้นได้แต่โค้งคำนับก่อนที่จะพูดต่อไป เขาถูกส่งมาด้วยเหวยสู้ยานค่ะ แล้วเหวยสู้ยานล่ะ เขาไม่ได้มาด้วยแต่ถึงแบบนั้นผู้ฝึกยุทธชุดแดงที่ถูกส่งมาดูเหมือนว่าจะมีวรยุทธ์ลึกล้ำค่ะ หยวนเอ๋อไม่รอช้านะครับพูดขึ้นในทันทีว่าท่านอาจารย์ทำไมไม่ข้าลองต่อสู้กับเขาดูล่ะลู่โจโบกมือปฏิเสธข้อเสนอของหยวนเอ๋อไปหลังจากนั้นเขาก็พูดออกมาอย่างใจเย็นปล่อยให้พวกเขาเข้ามาให้หมิงซื่ออินรับมือซะข้าเหนื่อยแล้วข้าเข้าใจแล้วหมิงซื่ออินเจาเย่และด้วนมูเซิงก็รีบมาที่ห้องโถงใหญ่เมื่อทราบข่าว เข้าในขณะนี้ผู้มาเยือนทั้งหลายนะครับที่ยังมาไม่ถึงตวนมูเซิงก็ได้ โค้งคำนับก่อนที่จะพูดกลับมา ท่านอาจารย์เจ้าเหวยสู้หยานนั้น มันคิดว่าตัวเองสูงส่งหรือไงกล้าที่จะ ส่งคนมายังจินถิงซานแห่งนี้ให้ข้านั้นลงจากเขาไปจัดการกับพวกมันไหมหมิงซื่ออินได้แต่จ้องมองไปที่ศิษย์พี่คนที่สามของเขา ก่อนที่ลู่โจจะพูดอะไรนะครับหัววูเถาถึงมาเป็นคนสุดท้ายก็ได้พูดขึ้นในทันที ข้าขอชมเชยความกล้าหาญของเจ้านะตวนมู่เซิงแต่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะ ได้รับการคุ้มค่าจากเหล่ายอดฝีมือทั้งหลายอีกทั้งวรยุทธ์ของ เหวยสู้ยานน่ะล้ำลึกว่ากันว่าเขาจะต้องมีร่างอวกาศดอกบัวอย่างน้อย6กลีบถึงแม้ว่าวรยุทธ์ และเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นจะทรงพลังแค่ไหนแต่ถึงแบบนั้น การที่เจ้านั้นจะสามารถเอาชนะเขาคนนั้นได้เป็นอะไรที่มีโอกาสเป็นไปได้ ยากอยู่ดี จะดีกว่าถ้าหากเจ้าเลือกที่จะยังไม่ผลีผลามในตอนนี้ลู่โจพยักหน้าเห็นด้วยผู้อาวุโสหัวพูดตัวต้วนมู่เซิงข้าได้ยินมาว่า เจ้าได้ประมือกับผู้อาวุโสเมื่อไม่นานมานี้ตวนมู่เซิงโค้งคำนับก่อนที่จะตอบกลับไปถูกต้องแล้วครับท่านอาจารย์ดีแล้ว พลังผนึกตาประทับทั้งหกของผู้อาวุโสหัวน่ะไม่มีใครเทียบเคียงได้ถ้าหากเจ้าสามารถทำลายกำแพงนั้นได้ พลังของเจ้าจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแน่ลู่โจพูดขึ้น <coughs> งั้นเหรอครับท่านอาจารย์ข้าพยายามฝึกอย่างหนัก แคกแคกแคก ผู้อาวุโสได้ไอออกมาเป็นเลือดนะครับก่อนที่จะพูดออกมาอีกครั้งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของข้าเช่นกันที่ได้ชี้แนะศิษย์น้องผู้นี้ตวนมู่เซิงได้ฟังแบบนั้นก็ได้คารวะ ผู้อาวุโสหัวเห็นทีข้าคงต้องรบกวนผู้อาวุโสเพิ่มขึ้นซะแล้วจาก3วันนะครับ ประมือ2ครั้งเป็นวันละครั้งแทน เมื่อได้ยินข้อเสนอนี้นะครับผู้อาวุโสหัวเขานั้นอยากจะปฏิเสธมากมายแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ทำไม่ได้ตัวเขารู้ดีว่า ความรู้สึกพ่ายแพ้เจ็บปวดหลังจากพ่ายแพ้น่ะมันเป็นยังไงลู่โจเห็นแบบนั้นก็ได้เอามือไขว้หลังพูดขึ้นในทันทีว่า ประมือ3วันครั้งคงจะเป็นการดีกว่าถ้าหากเจ้าฝืนตัวเองมากไปมันจะไม่ดีต่อร่างกาย รับทราบท่านอาจารย์โอ้ขอขอบคุณมากท่านปรมาจารย์จีในตอนนั้นเองนะครับเหล่าชายชุดแดงก็มาถึงห้องโถงใหญ่เสื้อคลุมชุดสีแดงพวกเขา ที่พวกเขาใส่อยู่นั้นมันเริ่มขึ้นตั้งแต่หัวจรดเท้าผู้ฝึกยุทธทั้งสองนั้นเดินมาที่จินถิงซานอย่างมั่นคงที่ด้านหลังของพวกเขานะครับมีทหารกลุ่มหนึ่งกำลังถือกล่องอะไรบางอย่างเข้ามาใกล้ๆ สวัสดีท่านปรมาจารย์ข้าน้อยวู่เฉิง สวัสดีท่านอาจารย์ สวัสดีท่านปรมาจารย์ข้าน้อยวู่กวน สองคนนั้นนะครับได้ทำการแนะนำตัวในทันที พระเอกของเราได้นั่งลงอีกครั้งตัวเขานะครับมองไปที่ไกลแสนไกลดูเหมือนว่าพระเอกจะไม่สนใจผู้มาเยือนเลยหมิงซื่ออินไม่ปล่อยให้โอกาสนี้สูญเปล่านะครับเมื่อเขาเห็นผู้เป็นอาจารย์ไม่ได้ตอบกลับมาตัวเขารีบตอบในทันทีเฮ้ วู่เฉิงกับวู่กวนงั้นเหรอหมิงซื่ออินนะครับเหลือบมองไปที่ทั้งสองคน พวกเจ้าเป็นลูกหลานของ 10คนทรงอย่างนั้นสินะวูเฉิงที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับโค้งคำนับก่อนที่จะตอบกลับมาใช่แล้วขอรับพวกเราสองพี่น้องเป็นลูกหลานของ10คนทรงหมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้นก็พูดออกไป เจ้าเป็นคนปิดผนึกพลังวรยุทธ์ของศิษย์น้องของข้าสินะ วูเฉิงได้ฟังแบบนั้นรีบตอบกลับไป นั่นเป็นเรื่องที่ข้าเข้าใจนั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้วเหตุผลที่พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดนั่น ไหนพูดมาสิหมิงซื่ออินกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มก่อนจะนั่งลง วูชงพูดช้าๆนะครับ แม้ว่าพวกเราจะเป็นศิษย์จะเป็นลูกหลานของ10คนทรงแต่ถึงแบบนั้นพวกเราก็เพิ่งจะสมามิภักดิ์กับราชวังเมื่อไม่นานมานี้ ระหว่างที่พวกเรากับชาวจีนถิงซานนั้นได้เกิดเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาท่านหญิงผู้เป็นเจ้านายของข้าบอกให้ข้ามาที่นี่เพื่อขออภัยแก่ปรมาจารย์จีแห่งศาลาจินถิงซาน แค่นั้นเองอย่างนั้นเหรอหมิงซืออินตามออกมาอย่างสงสัย ใช่ในตอนนี้นายหญิงของข้าได้ไปเยือนยังสำนักแห่งความบริสุทธิ์เมื่อไม่นานมานี้ ในตอนนั้นนางได้พบกับศิษย์คนที่ห้าเจ้าเย่ที่ถูกจับมาโดยบังเอิญในตอนนั้นท่านหญิงของข้าเลยผนึกพลังวรยุทธ์ของนางเอาไว้สำหรับความผิดครั้งนั้น นางได้บอกให้ข้านั้นชดเชยด้วยอาวุธระดับ ลึกลับ5ชิ้นกับเงินอีก 20,000 เป็นค่าตอบแทนขณะที่ผู้ทหารทั้งสองนะครับที่อยู่ด้านหลังก็ได้เปิดกล่องที่พกพามาด้วยมีอาวุธทั้งหมด5ชิ้นรวมไปถึงทองคำที่ส่องประกายแวววาว ในเวลานี้นะครับหมิงซื่ออินก็ไม่รอช้ารีบยิ้มก่อนที่จะพูดออกมาในทันทีว่าเหอาวุธระดับลึกลับอย่างนั้นเหรอข้าประทับใจจริงๆงั้นเรามาดูกันดีกว่านี่คืออะไรหลังจากพูดจบนะครับเคียวแห่งพื้นพิภพได้ปรากฏขึ้นบนมือของหมิงซื่ออิน มันถูกล้อมไปด้วยชั้นพลังบางๆเพราะพลังที่รอบล้อมอาวุธนี้นั้นทำให้ทุกคนต่างก็รับรู้ได้ถึงระดับอาวุธในทันทีนี่มันคือสุดยอดอาวุธระดับสวงสวรรค์ตวนมู่เซิงเองก็พูดเช่นกันข้าเองก็อยากแสดงพลังของหอกราชันได้ ราชันของข้าด้วยตวนมู่เซิงควงหอกราชันไปมานะครับพลังของหอกราชันได้ก่อขึ้นจากส่วนปลายหอกไปยังด้ามจับเพราะมันมีลวดลายมังกรอยู่บนหอกนี้จึงดูสง่างามมากขึ้นอาวุธระดับสวงสวรรค์ของทั้งสองคนได้แสดงออก มาอย่างเต็มที่พลังของมันเอ่อล้นออกมาวูเฉิงและวูกวนต่างก็สบตากันในตอนนั้นเองสีหน้าแห่งความตื่น ตกใจก็ได้จางหายไปอย่างรวดเร็ว อาวุธที่พวกเรานำมาด้วยมันธรรมดาเกินไปอาวุธของท่านทั้งสองทั้งทรงพลังตั้ง อาวุธของท่านทั้งสองนั้นช่างทรงพลังเสียจริงวูเฉิงนะครับพูดออกมาอย่างประจบประแจง ในตอนนี้เจ้ารู้แล้วสินะ เจ้าน่ะได้แบกกองขยะขึ้นมาบนจินถิงซานของเราทำไมกัน พวกเราผิดไปแล้ว วูฉงพูดขึ้น หมิงซื่ออินถามต่อ ท่านหญิงของเจ้าเป็นใครกันหืบอกข้ามาหน่อย ท่านหญิงของพวกเรามีชื่อว่าม่อลี่ นางเป็นผู้ใช้เวทมนต์คาถาที่ทรงพลังที่สุดในยุทธภพ น้ำเสียงของวูชิงนะครับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับหยวนเอ๋อก็ตอบกลับไปอย่างโกรธเกรี้ยว เฮ้ ผู้ที่ได้ชื่อว่าใช้เวทมนต์คาถาที่ทรงพลังที่สุดงั้นเหรอ เจ้าจะคุยโมโอ้อวดต่อหน้าใครได้ แต่ไม่ใช่กับที่นี่ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก วูเฉิงและวูกวนต่างหันมามองหยวนเอ๋อ เฮ้อ นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญในวันนี้ก็คือ เรื่องที่ท่านปรมาจารย์ ของจินถิงซานคิดยังไงมากกว่า อูเฉิงพูดออกมาแล้วก็ได้ทำการคารวะอีกครั้ง หมิงซืออินส่ายหัวก่อนตอบกลับไป ถ้าหากท่านหญิงของเจ้ามาด้วยตัวเอง บางทีนางอาจจะมีโอกาสได้พูดกับท่านอาจารย์ของเราก็เป็นได้ แต่พวกเจ้าทั้งคู่ยังไม่คู่ควรมากพอที่จะมาคุยกับท่านอาจารย์ข้า วูเฉิงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผงะเล็กน้อยในตอนนั้นเอง ความรู้สึกลางไม่ดีก็ได้ผุดขึ้นมาในใจ ลู่เฉิงนะครับพยายามที่จะอดทนก่อนที่จะอธิบายต่ออย่างเร่งรีบ ท่านหญิงมอลี่นะมีเรื่องที่ต้องทำมากมายในแต่ละวัน และยังมีเรื่องของเฉินซูที่ได้ตายจากไปเมื่อหลายวันก่อนนี้ ท่านหญิงรู้สึกเสียใจกับการตายของเขามาก นางเสียใจจนไม่แม้แต่จะคิดออกจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะ วูกวนก็รีบพูดเสริม ท่านหญิงมอลี่ได้ตามตัวฆาตกรทั้งวันทั้งคืนอย่างไม่หยุดพัก จนกว่านางจะฉีกร่างฆาตกรคนนั้นเป็นชิ้นๆได้ เมื่อถึงตอนนั้นท่านจะต้องมาเยี่ยมเยียนจินถิงซานแห่งนี้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน แล้วก็นอกจากนี้ข้าได้กล่าวมาว่ามีผู้ที่แอบอ้างเป็นคนของจินถิงซานปรากฏตัวขึ้นอยู่ในแม่น้ำสวรรค์ คนเหล่านั้นได้ดูหมิ่นชื่อเสียงของท่านปรมาจารย์จี ท่านหญิงเองก็น่าจะจัดการกับคนร้ายที่แอบอ้าง เป็นตัวของพวกท่านด้วยเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับจินถิงซานแห่งนี้นะหมิงซื่ออินและตวนมูเซิงนะครับตะลึงเล็กน้อยหลังจากที่ได้ฟังแม่น้ำสวรรค์ในหลายวันที่ผ่านมาในตอนนั้นนะครับเฉินซูก็ได้ปรากฏตัวเขาคนนั้นถูกผู้เป็นปรมาจารย์อย่างลู่โจสังหารไป ในตอนนั้นเองเขาก็ได้พบกับผู้ที่แอบอ้างอย่างฟานเฉียวด้วยเท่าที่ได้ฟังจากแขกผู้มาเยือนทั้งสองพูดมาดูเหมือนว่าทางพระราชวังยังไม่รู้ว่าปรมาจารย์ มหาวายร้ายนะครับที่พวกเขากำลังยืนคุยอยู่ตรงนี้แท้จริงแล้วคือผู้ที่สังหารเฉินซูมือธนูอันดับหนึ่งของอาณาจักรด้วยตัวของเขาเองนะสินะในตอนนั้นเองลู่โจนิ่งเงียบมาโดยตลอดก็ได้พูดขึ้นข้าจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าเย่ไป สาวกทั้งหมดของลู่โจได้ฟังแบบนั้นตกใจในทันทีไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าผู้เป็นอาจารย์จะใจกว้างได้ขนาดนี้ ถ้าหากเทียบกับลู่โจกับจีเตียนเท่าในอดีตพวกเขาสองคนต่างกันราวกับฟ้าและเหวในตอนนั้นเอง ในฝั่งของวูกวนและวูเฉิงนั้นก็ได้โค้งคำนับลู่โจวอย่างพร้อมเพรียงกัน ขอขอบคุณท่านปรมาจารย์เป็นอย่างมาก แล้วหลังจากนั้นนะครับวูเฉิงก็ยืนตรงอีกครั้งเขาได้พูดออกมาใหม่ ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเรานั้นต้องมาถึงจินถิงซานแห่งนี้ ว่ามา ศาลาจินถิงซานนั้นยึดถือหนทางแห่งอธรรมมาโดยตลอด ในตอนที่10สำนักใหญ่โจมตีศาลาจินถิงซานแห่งนี้นะท่านหญิงมอรี่ของข้าชื่นชมในความแข็งแกร่งของท่านและจินถิงซานแห่งนี้มากที่สามารถต้านทาน10สำนักใหญ่ได้อย่างสบาย ในตอนนี้เหล่าราชวงศ์ล้วนแล้วแต่ต้องการกำลังสนับสนุนอย่างหนัก ข้าอยากที่จะชวนจินถิงซานของท่าน เข้าร่วมรับใช้พระราชวังของ เหล่าราชวงศ์และเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับปวงประชาชน ร่วมกันท่านปรมาจารย์เห็นด้วยกับพวกเราไหมวูเฉิงได้ถามออกมาช้าๆอะไรกันเจ้าอยากที่จะนิรโทษกรรม พวกเราโดยการให้ไปรับใช้คนกลุ่มนี้อย่างนั้นเหรอ นี่ไม่ใช่การนิรโทษกรรมขอรับนี่เป็นการ เชิญชวนจากท่านหญิงของพวกเราเพราะนางนั้นชื่นชมพวกท่าน นี่คือข้อเสนอแห่งมิตรภาพยิ่งไปกว่านั้น จะเป็นก้าวแรกที่จินถิงซานน่ะกลับมายึดถือเส้นทางแห่งคุณธรรมอีกด้วยตวนมู่ซงได้ยินแบบนั้นกระแทกคอกราชันในทันทีตูม ใครๆก็พูดแบบนั้นได้ทั้งนั้นแหละ เพื่อพวกเจ้ายังไม่รู้ตัวเจ้าคิดว่าในโลกนี้นะมีคนถูกเวทมนต์คาถาและมีคนถูกทำร้ายไปแล้วกี่คนกันพวกเจ้ารู้ได้ยังไงว่าตัวเองนั้นยึดถือคุณธรรมพวกเจ้านะเหรอผู้อยู่ในเส้นทางของธรรมะนะ วูเฉิงและวูกวนได้ยินแบบนั้นถึงกับกระอักนะครับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวหมิงซื่ออินพูดเสริมเช่นกันถ้าหากพวกเจ้าอยากหาความสุขมาให้ผู้คนจริงๆเจ้าอธิบายเรื่องสังหารหมู่ในแม่น้ำมังกรสวรรค์ได้หรือเปล่าล่ะ วูเฉิงขมวดคิ้วในตอนนี้ตัวเขารู้สึกถึงลางไม่ดีนะครับได้ก่อตัวขึ้นในใจเขารู้สึกว่าสายตาของทุกคนจับจ้องมาที่พวกเขาจินจิงซานแห่งนี้น่ะรู้เรื่องของแม่น้ำมังกรสวรรค์ได้ยังไงกัน คนทั้งสองจึงไม่รอช้านะครับพูดขึ้นในทันทีว่า จินจิงซานรู้เรื่องของแม่น้ำสวรรค์ด้วยอย่างนั้นเหรอครับหมิงซื่ออินได้ยินฟังแบบนี้นะครับก็ตอบกลับไปในทันทีว่าเฮ้อ เฉินซูไปที่นั่นเจ้านั่นล่วงเกินอาจารย์ของข้าจนมันนั่นต้องตายไปเฮ้ วูเฉิงและวูกวนนั้นที่ได้ยินแบบนั้นก้าวถอยหลังไปพร้อมเพรียงกันพวกเขามองหมิงซื่ออินยังไม่ละสายตาเอาล่ะสิครับหมิงซื่ออินมันดันเปิดเผยความจริงหมดแล้วไม่รู้ว่าอันนี้อยู่ในแผนของลู่โจด้วยหรือเปล่านะครับ วูเฉิงพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเองก่อนที่จะถามออกไปอีกครั้งเฮ้ท่านปรมาจารย์มหาวายร้ายเป็นผู้สังหารหนึ่งในสุดยอดสามมือธนูอย่างเฉินซูอย่างนั้นเหรอเฮ้นี่พวกเจ้าหูหนวกกันหรือยังไงกันหมิงซื่ออินตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว วูเฉิงนะครับรีบวิเคราะห์สถานการณ์ทั้งหมดในทันที ถ้าหากพูดถึงเรื่องนี้ข้ามั่นใจเลยว่าข้าน่าจะต้องมีการเข้าใจผิดหรือใครก็ตามที่ ไม่ข้ามั่นใจว่ามันจะต้องมีอะไรเข้าใจผิดอย่างแน่ เนื่องจากท่านเฉิงซูได้บอกกับพวกเราไว้ว่า ผู้ที่ปรากฏตัวที่แม่น้ำสวรรค์น่ะ เป็นผู้ที่แอบอ้าง เป็นปรมาจารย์จอมวายร้าย เป็นคนที่ปลอมตัวจาก เป็นผู้ปลอมตัวเป็น ท่านจีเทียนเต้า แม้ว่าเฉิงซูนั้นจะเป็นหนึ่งในมือธนู ของอาณาจักรแต่ถึงแบบนั้น เขาก็ยังใจร้อนเกินไป ถ้าหากเขาทำให้ท่านปรมาจารย์จีรู้สึกไม่พอใจ ท่านเฉิงซูนั้นก็คงได้แต่โทษตัวเองแล้ว หมิงซืออินได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มและพูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้อ ก็ข้าบอกแล้วไงว่า นี่คือความจริงทั้งหมด พวกเจ้านะช่างไร้ยางอายยิ่งนักไหนพวกเจ้าบอกว่าท่านหญิงของเจ้านั้นจะฉีกฆาตกรให้เป็นชิ้นๆไงล่ะ ไหนล่ะ ไม่มาฉีกหน่อยเหรอ เฮ้อ ไปรีบพามาเร็วๆเลยนะ ฮึม